เรียงมาเรียงลำดับ ลำดับลำดับก่อนหลัง คนหน้าช่างมาทีหลังไม่เรียงลำดับ มาก่อนต้องอยู่ข้างหน้า มาช้าต้องอยู่ตัดไป จำไว้นะเด็กไทยระเบียบระมาวินัยเป็นสิ่งสำคัญระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญสวัสดีค่ะเด็กๆกับผู้ปกครองที่น่ารักนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในคุณครูเมื่อวานคุณครูบอกว่าเด็กๆแบ่งปันแบ่งปันอะไรให้ใครบ้างคะอยู่บ้านและลูกต้องรู้จักรอคอยด้วยนะคะเหมือนลูกมาโรงเรียนเวลาไปเล่นของเล่นในสนาม ลูกต้องรู้จักรอเพื่อนเล่นอยู่แล้วก็ ไปเล่นอันอื่นก่อนมารอแล้วก็เล่นใหม่เหมือนในอันนี้เห็นไหมเล่นกระดานลื่นลูกต้องไปรอไม่ใช่มาหลังขึ้นปีนไปก่อนไม่ได้นะคะลูกลูกต้องรู้จักรอ อยู่บ้านก็เหมือนกันพอแม่บอกให้รอก่อนนะลูกลูกต้องรอไม่ใช่จักเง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 กต้องลูกต้องรู้จักการรอคอยนะคะลูกคนเก่ง คนเก่งต้องรู้จักรอแบ่งปันเป็นเด็กดีนะคะลูกวันนี้คุณครูสอนเรื่องการรอคอยลูกต้องรอได้ทุกเรื่องนะคะลูก วันนี้คุณครู จะมีกิจกรรม สร้างสรรค์ต่อเลยนะคะลูกโอเค อ่า กิจกรรมสร้างสรรค์ลูกตำขยำกระดาษไปแล้ววันนี้คุณครูก็จะมีสี มีก้านกล้วยแล้วก็ มีใบไม้มาคนละหนึ่งใบแล้วก็ให้แม่ผู้ปกครองผสมสีลงในถ้วยหรือในอะไรก็ได้ แล้วลูกก็ ไอ้ตำเสร็จแล้วเอาน้ำผสมเล็กน้อยแล้วลูกก็ ปั๊มก้านกล้วย ลงในกระดาษที่คุณครูให้ไปแล้วเสร็จแล้วจะออกมาจะปั๊มเป็นวงกลมปั๊มเป็นอะไรได้หมดอันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูทำแล้วอีกอันหนึ่งลูกก็เอาใบไม้มา เอาสีเอาก้านกล้วยก็ได้ละ ระบายระบายที่หลังใบไม้แล้วลูกก็เอาไปปั๊มลงที่ ชิ้นงานจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะคือชิ้นงานใบไม้ลูกไอ้ลูกทำวันละหนึ่งชิ้นงานนะคะลูกไม่ต้องทำเยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรทำแล้วก็อย่าลืมทำในหนังสือมาด้วยนะคะลูกแล้วคุณครูมีวันนี้ คุณพ่อไปตัดก้านกล้วยมาให้ลูกแล้วใช่ไหม ลูกก็เอา เอาก้านกล้วยมาตำม้าก้านกล้วยเล่นที่บ้านเห็นไหมมีประโยชน์พัฒนากล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่กระโดดไปกระโดดมาหรือจะเอามาตำปืนโป้งโป้งก็ได้ผู้ชายเห็นไหมตำเสร็จแล้วก็ตำชืบไปเลยมาก้านกล้วยก็ขี่แบบเนี้ย ขี่กระโดดมาวิ่งกลับกลับแบบนี้ลูกแล้วก็ลูกก็เล่นสนุกเห็นไหมไม่ต้องไปซื้อของเล่นด้วยมีประโยชน์ด้วยนะคะอย่าลืมไปทำม้าก้านกล้วยหรือตำปืนเล่นกันที่บ้านให้สนุกกันเลยนะคะลูก บ๊ายบาย